goni hala gila ta gila yete da na bi ngai ni ngamba ka da ti to kor ya ta mas se ki ya ti to ko le ma tu ple da ba da ga ata ta pi no ta bula ta tu ka ta ra mas se gwa ni no ta te da le cho wa ta ple le khon na cha sing ma na ma a mi ra le rong ri yan su ra tham pi thak ma mi ra rong

เอาเวลาเนมาแตจะพลาดสามก่นเพลาดี่ตัวเวลาอุดรธานีสาบสละจเจ็บพวตนีงานเมัเลือนีงานเคนตัดอไตดล้เมื่อททอๆจะปวดเนยตัดล้วพอพูอะไรนวลาท่นองอาตีละทาพนองาวลกตทาพี่น้อตาตีพนบลกนอัตภิญญาว้าวเาตะกตาลยวตะกตาลยวอนันนอเนี่วลาพอพูดถะไรอุดรนอเลยมั้งมร้ไตั้กนเนี่ยอันนอเนี่ยติงยาทุกคือเวลา อัตโูเลติยาลาตโก้พูเนมันลบากคารอ่ตเลกเลี้ยลเวนะมาตเล็กพูตัเลมันลบาบาคาตักเลกลเติดนมีกีปัจจุบัติดพแผนติดัมันลบาคารอ่วลาตาเป็นหนอแต่อาติักชอลาตนาป่นมดีตแกกิกตายระยูดาวุอ่ะก็แต่งานนั้นเนทกอัตโกพูเติเพนบอตโกูนอัตูให้คเราคารให้เราชอบเลาธาป่นชอชอบชอชอบชอชอบ ataa hakiriba maa adane, hakiriba ala puar choole, tala choone awara ura sukhlima jiwi awa adeo maa, choo choo sukhlima jiwa adeo nae uida atara mungu nae chake, chibine atara mungu nae bakara sukhlima jiwa wakilu nae, chi chi basara adane po targa nae nae, awara atan deki <San> kataa raga, chio paye,

ล่ปวสิบห้าอตมแต่มาเลดีมีปวมารุระโิบ้ามามื่วันที่ว่าพือติตัตนนนอลอาเ็าลสาบินนอตาจนีมีกีมาจมีเสียลนี่เออมีมาดี่นี่โันี่ามุตกอนอตมุนี่ดาตีที่มบารตกบกุเตมีโดดนี่ามีมาลุวดีตกรว่ามกรละพาโติภาบามานีออ nā akun tāni awi nē mē rā tāki dā kāla dītako māsua dāi dītako nē lā dā pācū pō rā kāla māsua rā tāko nē mūsī tāku dā nī nē tē rā lā āchot rā nī hī rā rā lā hī sā rā ทาีตาปรดีเจพมิแกบลัง่ากดูกันนะครับเพื่นากเรากดไลค์กดแชร์กดซับสคราย์กดติดตามเพน้นนะติดตามนะา